สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้าครับ วันนี้ได้ NSR ตากลมเข้าใหม่ครับ คันนี้เป็นสภาพแบบเดิมๆครบๆเลย และที่สำคัญคือสีเดิมนะครับ สภาพแบบว่าพร้อมใช้เลยนะครับ เหมาะเอาไปใช้งานมากๆ ก่อนจะไปชมรีวิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ NSR ตากลมคันนี้เอกสารนะครับ มีเล่มชุดโอนลอยครบเลยนะครับ ภาษี67นะครับ ภาษีขาดแค่ปีเดียวเอาไปโอนแล้วก็ต่อภาษีได้เลยนะครับ สีแดงขาวตรงเล่มสภาพตลอครับ เป็นสภาพแบบสีเดิม ชุดสีนี่เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิม ชุดสีแท้สีเดิม สภาพสวยนะครับ สวยแล้วก็ตำหนิน้อยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยประมาณ 70-80% นะครับ ชุดสีแท้เนี่ยครับ ผมมีเชื่อมรอยแตกหักให้นะครับ ตามจุดยึดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พอจะเชื่อมได้นะครับ เพราะว่ามันก็อายุเยอะแล้วอะ30 ปีมันก็ต้องมีบ้างนะครับ สีถังนี่ยังสวยอยู่นะฮะ สติ๊กเกอร์คำเตือนก็ยังอยู่เลยนะครับ ก็อาจจะมีผดผื่นตรงขอบฝาถังนิดหน่อยนะครับ สีอายุ 30 ปีก็เหมือนจะมียิ้มตรงนี้นิดนึงนะครับ เหมือน2จุดนะฮะยิ้มตรงถังนะครับ นอกนั้นก็ สมบูรณ์ดีครับ อาจจะมีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นชุดสีแท้ บางไม้ก็แท้นะครับ ออกจะเหลืองนิดนึงนะครับ ไฟหน้าแตกลายงาและกระจกก็ของแท้นะครับ กระจกของแท้นะครับนี่ฮะชุดสีสวยก็ประมาณนี้ 70-80% ผมมีเปลี่ยนน็อตแล้วก็กิ๊บล็อกนะครับ ชุดสีนี่เปลี่ยนน็อตทั้งคันเลยนะครับ ผมใช้เป็นน็อตที่แบบว่ามันมีบ่านะครับ มีบ่าล็อกนะครับ เวลาขันปุ๊บมันจะได้ไม่กดชุดสีนะครับ นี่ก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ชุดสีนี่แนบสนิทดีมากนะครับ แน่นๆ นะครับ ส่วนสีโครงสีอาร์มเหมือนเขาจะเก็บสีมาแล้ว เหมือนเคยทำสีมา ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สีโครงสีอาร์มก็จะประมาณนี้เลย สีล้อก็ทำมาแล้วนะครับ ก็พอสวยพองามนะครับ สีล้อจะมีแค่ชุดสีนะครับที่เป็นสีเดิม ด้านบนนะครับ สายวัดรอบสายไมล์เหมือนเจ้าของเขาเปลี่ยนมามั้ยแต่ว่าตอนที่ผมไปวิ่งดู ใช้ได้หมดเลยนะครับ วัดรอบอุณหภูมิเกณฑ์น้ำมันแล้วก็ไฟเตือนพวกนี้ใช้ได้หมดเลย นะครับ ไฟผ่าหมากไฟสูงนะครับ วัดรอบมันก็กระดิกขึ้นมาอยู่นะฮะ แต่ว่า ผมว่ากระปุกไม้น่าจะเสียนะครับ กระปุกไม้น่าจะเสียเพราะว่าสายก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ นี่ก็จะเป็นตำหนิของเขาเลย เบรกหน้าใช้ได้ดีครับ เบรกหน้าใช้ได้ดีเนี่ยฮะ โช้คหน้าซับดีนะครับโช้คหน้าไม่มีรั่วไม่ซึมด้วยนะครับโช้คหน้าซับดี ครับเครื่องก็ไม่มีเยิ้มครับ ผมมีเปลี่ยนประเก็นคอท่อให้ละนะครับ เปลี่ยนประเก็นคอท่อมันจะได้ไม่เยิ้ม นะครับ มีไล่น็อตเลดมานิดหน่อยนะครับ ยางก็ดอกเหลือเยอะครับ แต่ว่าปีเก่าหน่อยครับ แตกลายงานเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัวยาง นะ แล้วก็เหมือนว่ามันจะหายไปชิ้นหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ชิ้นนี้ผมไม่ได้มาแต่ว่าผมเบิกมาแล้วนะครับเป็นมันยังมีให้เบิกอยู่เป็นแท้ใหม่นะครับ400กว่าบาทตัวนี้ผมเบิกมาเลยเดี๋ยวผมใส่ให้ นะครับ เครื่องยนต์ก็เดิมๆครับเหมือนจะฟิตมาแล้วแหละท่อนบนเหมือนผมเห็นรอยประเก็นใหม่นะตอนนี้ผมถอดล้างถอดชุดสีมาซ่อม นะครับเครื่องนี้แน่นเงียบนะครับแล้วก็ใส่เป็นท่อสูตร เสียงก็จะแป๊ดๆหน่อยเบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ดีนะครับ ทะเบียนนครปฐม เดี๋ยวผมต้องไปทำกุญแจเปิดเบาะใหม่นะฮะกุญแจเปิดเบาะไม่มีมานะครับกุญแจเขาให้มาดอกเดียวขันไม่ได้เดี๋ยวนี้ผมไปทำกุญแจให้ใหม่ นี่นะ สีสวิงอาร์มก็จะมีรอยนิดหน่อยอันนี้น่าจะ ตั้ง stand ยกลกแน่นอนเลยนะครับเป็นรอย นะฮะ โครงก็ไม่มีโผล่ฮะอาจจะมีแดงๆนิดหน่อย ครอบสเตอร์อะไรอยู่ครบคาบูเดิมมะกองครบพวกสายระบายระเบียบสายไฟอะไรเงี้ยผมจัดอยู่ให้อยู่ในระเบียบเดิมหมดละครับพวกอกพวกนี้ผมก็มีซ่อมให้นะแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านในพวกนี้ซ่อมให้หมดเลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยฮะครบๆเลยปกติชิ้นนี้ไม่ค่อยอยู่นะตากลมมันชอบหัก อันนี้ก็อยู่ครบเลยนะครับ เนี่ยแหละที่ไมค์ไม่ขึ้นผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละกระปุกไมค์นะครับอันนี้ก็เดานะแต่ว่าอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลย นะครับ เนี่ยสีก็ยังสดยังเงาอยู่ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเช็คระบบไฟหน่อยแต่ดังนะ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟเบรกติดทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ไฟเบรกตรงเท้าไฟเบรก บัมบนนี่ติดหมด ครับไฟหน้านะครับไฟหน้านี่
ไปไหนคะ
ไฟสูงนะครับ ไฟท้าย ครับ นี่ฮะติดหมดเลย ระบบไฟ หน้าไมค์ใช้ได้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ต้องเป็น off นะฮะอันนี้ต้องเป็น off ถ้าเป็น run นี่มันจะดับมันจะสตาร์ทไม่ติด นะครับ เครื่องยนต์นี่เงียบกริบเลยนะครับ น่าจะเดิมๆแหละครับเหมือนน่าจะทำแค่ท่อนบนนะครับอาจจะคว้านเปลี่ยนลูกนะเพราะว่าเห็นรอยประเก็นตีนเสื้อใหม่ๆเสียงท่อเขาก็ดังอยู่นะดังเพราะอยู่ แต่ฟังเสียงเบิ้ลนิดนึงอาจจะดังไม่มากนะเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้ว ก็เร่งติดมือครับประมาณนี้นะครับเร่งติดมือ โอเคแล้วดับ พวกไฟพวกนี้ก็ติดนะแต่ว่าผมไม่ได้เปิด มาฟังราคานะครับ NSR ตากลมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 19,900 บาทครับ 19,900 บาท เอกสารครบโอนภาษี 67 นะครับ ท่านใดที่สนใจโทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็ Facebook นะครับเพจรถนางฟ้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สภาพนี้เหมาะเอาไปใช้งานนะครับ ไปใช้งานเอาไปขี่เล่นเอาไปออกทริปได้เลยนะครับ สภาพมันก็เดิมๆนะครับ ถังน้ำมันนี่ใสกิ๊กเลย ผมว่าใช้ได้เลย ก็รีวิวประมาณนี้ครับ มืดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ